นะโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะชาลิติชิมพารีจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัตถามามาพราพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามา สัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมนาชาลีติฉิมพาลีจมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐาม,มามาพระลาพลังมามาโภคมามามหาราโภม,มามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมนาชาลีติฉิมพาลีจมหาเถโร สุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพระราพระลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมนาชาลีติฉิมพาลีจามหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพระราพระลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามา สัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมนชาชาลีติชิมพาลีจามหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพระลาพระลังมามาโภคะมามามหาราโภมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมนาชาลีติชิมพาลีจามหาเทโร <ersch> สุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพระราพล,าลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมนาชาลีติฉิมพาล ования, ีจามหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพระราพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามา สัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมนาชาลีติชิมพารีจามหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพระลาพระลังมามาโภคะมามามหาราโภมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมนาชาลีติชิมพารีจามหาเทโร สุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพระราพลังมามาโภคมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาพระวันตุเมนาชาลีติฉิมพาลีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพระราพระลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามา สัพเพชนาพรหูชนาพระวันตุเมนาชาลีติชิมพาลีจามหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพระลาพระลังมามาโภคะมามามหาราโภมามาสัพเพชนาพรหูชนาพระวันตุเมนาชาลีติชิมพาลีจามหาเทโร สุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพระลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมนาชาลีติฉิมพาลีจามหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพระลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภามามาม สัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมนาชาลีติชิมภาลีจามหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐา,ามามาพระลาพลังมามาโภคะมามามหาราโภม,มามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมนาชาลีติชิมพาลีจามหาเทโร สุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพระราพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมนาชาลีติฉิมพาลีจามหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพระราพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามา สัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมนาชาลีติชิมพาลีจามหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพระลาพระลังมามาโพคะมามามหาราโภมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมนาชาลีติชิมพาลีจามหาเทโร สุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพระราพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมนาชาลีติฉิมพาลีจามหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพระราพระลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามา สัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมนาชาลีติชิมพาลีจามหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพระลาพระลังมามาโภคะมามามหาราโภมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมนาชาลีติชิมพาลีจามหาเทโร สวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพระราพลังมามาโภคมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเม